โตที่โต
ตู้เย็นล่ะ
ไอ้นี่นี่อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็ตู้เย็นคุณก็ตู้เย็นเด้
ตู้เย็นบ่ ตู้เย็น
โอ้นี่เด้อคุณโยมขอเรียนเชิญจงให้มีทั้งมาม่าน้ำโคกขนมนมเนยก็บ่อึดบ่อยากเด้อโยมเด้อ
งานมื้อใดคะน้อย
โอ้ยงานวันที่13ฮอดวันที่15กุมภาพันธ์2565ขอเรียนเชิญคุณโยมเด้อมาจงให้การกุศลนำกันมาเอาบุญนำกันนะโยมเด้อ อู้จังว่ามีของอันหลายแห่งมีของ หลายจังว่าสุดยอดเด้อคุณโยมมาเอาบุญนำกันเด้อนี่ล่ะมองจงให้ซุ่มเฮาเนาะมองจงให้จงให้เร็วๆเมียนเจ้าสิไปปิดทองหลวงพ่อนาคปกก็ได้หรือว่าสิปิดทองหลวงปู่ก็ได้เด้อคุณโยมเด้อขอเรียนเชิญพ่อญาติแม่โยมมาเอาบุญนำกันเด้อมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาในมันไปหวานมาเอาแนวขี้ขานไปไว้แต่ตื่นสวยบ่
เออ
นี่เด้
สร้างว่า
อ มาเด้อคุณโยมขอเรียนเชิญเด้
ใส่เพิ่นมีอีหยังแหน่
อจังหวัดศรีสะเกษ
รางวัลเพิ่นมีอีหยังแหน่คะน้อย
รางวัลใหญ่เพิ่นจักรยานก็มีได้เดี๋ยวนี้โยมบ่อึดบ่อยากได้เดี๋ยวนี้จักรยานก็มี
ใส่ล่ะ
มีทั้งขนมนมเนยบ่ว่าสิแม่นมาม่าหรือว่าอิหยังก็ตามมีหลายแม่นว่าสิเป็นน้ำโออิชิน้ำส้ม ก็มีได้โยมเอ้ยโอ้ยขนมก็บ่อึดบ่อยากเด้อจังว่าหม้อหุงข้าวก็มีบ่น่ะ หม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนบ่น่ะหรืออิหยังฮึ
อีหยังน่ะ
วางเครื่องตู้เย็นน่ะ
อ้ายหาเบิ่งตู้คะน้อย
โอ้นี่แล้วนี่ที่กองมันดีอยู่นี่มีหอดขันตะกร้าก็มีเด้อตะกร้าตะกร้า อะไรโยมบ่อึดบ่อยากเด้อดีเด้อมาจงให้การกุศลนำกันเด้อ20 บาทเองดอกว่าซั่น เจ้าโจก20 บาทเจ้าสิได้ขึ้น20 ล้านคุณว่า
มันแม่นบ่ล่ะคะน้อย
แม่นด้วย อันนี้คำ
เฮ็ดบุญ 5 บาทสิได้หาได้
อันนี้ความเขาเอามาได้หากบ่ฮู้มันสิออกผลอีหลีคือบ่
<laughs>
อันคือจังเอายกตัวอย่างคือจังเป็นแม่หยังหั่น แม่หยังนัตติยาบุษราคำ
เออเป็นจังไดวะคะน้อย
อิหยังนอเพิ่นท่านจักรยาน เพิ่นท่านจักรยานเพิ่นก็ได้จักรยานได้ฮะจักท่านจักรยานคือท่านหยังเพิ่นก็ได้เมื่อเฮือน
ครับ
จังว่าขอเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายเด้อบุญเดือน3วัดสากำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เด้อคุณโยมเอ้ย
ครับ
จังว่าขอเรียนเชิญมาเอาบุญนำกันนะโยมเด้ออันว่าบุญนี่มันบ่แม่นของปันแจกมันบ่พอแหกได้คือไม้ดอกพากลางคือจังคนเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นบ่ได้กินดอกโยมเอ้ยคือจังความโบราณเพิ่นว่าไว้ บังใหญ่คือโตเฮาวัฏสงสารเดินใหญ่ยาวข้าวยืนได้โยมเพิ่นว่า
แม่นบ่คะน้อย
นี่แล้วผู้ใดสิหนีโลกกว้างทุกใหญ่ในกองไฟอย่าไปตามตัณหาโมกามมาคุณหามาทำวิปัสสนาให้เห็นหูหีบเร็วๆญาติพี่น้องมันสิชาดอกคำทางให้เจ้าว่างกันหาอุปมาให้เจ้านาย เข้าของหลายมากหล่นต้นมอยละมิงใบบ่เห็นเอาไปได้ตายไปก็เสียเปล่า ฝูงหมู่เจ้าคิดเบิ่งให้มันคัก ให้ประจักษ์ในใจให้ฮ่ำฮอนให้ดูบ้างได้โยมเอ้ย <coughs> นี่คือความผญาอีสานโบราณเพิ่นว่าไว้เด้อโยมเด้อ ให้หมู่เจ้าคิดเบิ่งให้ฮ่ำฮอนดูบ้างเด้อโยม <coughs>
อันที่ว่าเฮ็ดบุญใส่พระลานหินนี่จั่งใดคือหยังขาน้อย
โอ้ อันอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน อยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ อยากมีคนมาแว่ให้ฆ่าหมู่เดียวกัน อันนี้มันก็คืออันผญาธรรมอีสานเป็นปริศนาธรรมโบราณให้คนแกะเอา หมายความว่าคันอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน ผูกความศรัทธาให้หนักแน่น คือจั่งเฮาใส่บาตรจั่งซี้ มีความศรัทธาใส่ อยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ คือตัดความกิเลสทั้งหลายออกจากตัวเฮา อยากมีคนมาแว่ให้ฆ่าหมู่เดียวกัน คือตัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไป เพิ่นว่าซั่นได้โยม <coughs> จั่งว่าบุญเดือน 3 ปีนี้ ขอเรียนเชิญพ่อญาติแม่โยมทั้งหลายเด้อ จั่งว่ามาเอาบุญนำกันเด้อโยมเด้อ
วัดใดน้อขาน้อย
วัดสากำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเด้อโยมเอ้ย บ้านกำแพงใหญ่ วัดสากำแพงใหญ่